กับหมูซีน
พี่ซีน่ารักจัง
โอ้ยเราก็น่ารักโอ้ยอะไรข้างหลังอะอยากได้อะที่เก้าอี้อะ
อันไหน นี่
เออนั่นน่ะน่ารักอยากกินมือน้อง อุ้ยขอบคุณค่ะพี่บอม อ๋อกระดิ่งเหรอ
แต่ดูไม่ค่อยแตก
มาเล่นห้องนี้ได้นะห้องนี้ไม่ค่อยแตกเหมือนกัน
<laughs>
เกลือมาก
เสียโอเสียโอ
เสียโอต้องมาแล้ว ฝั่งนี้เงียบไม่ไหวอะ
ของเฟอร์ลองมันกัดหัวนะคะ
น้องเฟิร์น
เฮ้ยน่ารักชะมุดเลยอือขอบคุณครับ <laughs> เสียโอ
น้องคือตัวอะไร ไดโนเสาร์
มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะหนูเห็นมันน่ารักดีหนูก็เลยซื้อมาใส่
เออน่ารักอะเดี๋ยวหามาใส่มั่ง
มินิโซมินิโซ
อ๋อมินิโซ
พี่เจมส์ฝากมางับ
เป็นเซต เป็นเซตกันปะกับที่กอดอยู่เลย
ไม่ใช่เซตค่ะ
กอดจิ
เอ้ยน่ารักชะมุดเลยอือ
อ๋อ ขอบคุณค่ะอุ๊
ขอบคุณค่ะพี่ฟอร์จูนขอบคุณนะคะพี่เจมส์พิงขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงด้วย
ก็คือรั
ว้าวขอบคุณค่ะ
ก มันไม่มีเหตุผล
เดี๋ยวมาน้องรับเองโอเคครับพี่โอเคครับลูกพี่
อุ้ย อุ้ยทำสีผมสวยอะซ่อนไฮไลท์ข้างในปะ
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณครับพี่มาร์ท
เออเท่ว่ะ ขอบคุณค่ะพี่นุโอเอ้ยขอบคุณค่ะพี่พัด
หนูอยากทำข้างหน้า แต่ว่าทำข้างในไปแล้ว <laughs> มุกฝากมาเอา
เจนนี่ไงเจนนี่ มีความเจนนี่ พัดซูซูพี่พัดหมดแล้วอ่ะ
เจนนี่เหรอ
เออเจนนี่
พี่มา
แบล็กอะไรนะแบล็กพิงคือ
ฝากอะไรวะ ไปพิงคือ งานมาแมวหนึ่งเพชรโอส่งเลย
สวัสดีนะครับ เจนนี่ได้หมดไม่ใช่ ไม่ใช่เจนนี่
<laughs>
ใจร้ายกับน้องอ่ะ ไม่ใช่เด้อ
ไม่ต่างกันสภาพ
ขอบคุณค่ะพี่เอม พี่ไปตากฝนมาหัวฟูเลย
พี่ไปข้างนอกมาเหรอ พี่อยู่จังหวัดไหนคะ
ใช่พี่ไป พี่ไปเซเว่นมาพี่อยู่รังสิตอะเราอยู่ไหน
หนูอยู่สมุทรสาครค่ะ
สลัดมา อ๋อสมุทรสาคร เต็มหน้าเลยสลัด ว่าแล้วพี่พัดพี่พัดรอสลัดอยู่ดิ
โอ้ อย่าไอเลย
โอม
ครับจูจูครับ
คุณจูเนยน้องจูเนย
ครับจูจู โอ้ ก็พี่อะ
ทำไมห้องนู้นมีแต่คนสวยล่ะ ขอบคุณค่ะพี่พัทอุ้ยขอบคุณพี่พัทน่ารักขอบคุณนะ
ใช่ไหม
ส่งโลปุ๊บสลัดออก หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เขินค่ะ พี่มา น่ารักขอบคุณครับผมสวยไหมครับพี่โอสวยที่สุดในโลกเลียพี่โอ
แกงหวัดด พี่แบ๊กขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่แบ๊ก
พี่โอสวยหาใครเทียบได้
น่ารักจังครับห้องนั้น <laughs> จีบได้ไหมคะห้องนั้น น้องเฟรมขอบคุณนะ
พี่เอก
ดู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 
พี่ซีนเรียนจบแล้วใช่ไหมคะยี่สิบสี่จบแล้วใช่ปะ
ใช่พี่เรียนตรีจบแล้วตอนนี้พี่เรียนโทอยู่ครับ
หุยต่อโทด้วย
พี่เรียนใช่
พี่เรียนสาขาอะไรอะ
เรียนวิศวะค่ะวิศวะเคมี
เก่งจัง พี่จอน
ปวดหัว
อาปัง เก่งอ่ะแล้วมีเวลาว่างมาอะไรด้วยอ่ะขยันนะขยันมาก
ใช่ใช่อุ้ยมีช่วงหนึ่งเดือนที่แล้วพี่แบบต้องหยุดไปอาทิตย์หนึ่งอะมีสอบอะ เสียหายเลยนะแบบยอดไม่ถึง
ผมกำลังศึกษาตี ตีอะไรพี่มา
ตีอะไรคะ ห้องนี้คะแนนนำแล้วเดี๋ยวเอามังกรไปห้องนั้นแป๊บนะคะ
ไก่ ต้องเก่งแล้วก็ขยันมากๆเลยพี่ซีนสุดยอด
ตีไก่ โอ้ไม่หรอกก็เรื่อยๆแต่ว่า
เฮ้ยเร็ว
<laughs> ตีไก่ แต่อย่าหาทำไปเรียนโทเหนื่อย
เอ้
อ้าวสวัสดีครับ
ย เฟิร์นไหนว่าจะเปิดเพลงแว้นแว้นเต้นพักก่อนพี่โอพักแว้นเต้นก่อนดูก็รู้ป่าว่าไม่ใช่เด็กแว้นอ่ะ
โอ้ย มาโชว์เลยโชว์โชว์โชว์
ดูก็รู้ว่าไม่ใช่เด็กแว้นอ่ะน่ารักน่ารักจัง
โชว์ เงี้ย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 
ขอบคุณค่ะพี่ป๊อป งั้นนะ
เงี้ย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 
ก็บอกว่าเต้นไม่เป็น ได้ชิ้นแรกสองห้องแรกกูเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอันเนี้ย ใช่นั่นไอ้ถิงเด็กแว้นนะนั่นไอ้ถิง น่ารักชะมัดเลยเออ
สาวเต็มห้องเลยวะจุ้งสวัสดีค่ะพี่อุ้ยพี่ซาร่าขอบคุณนะคะเพิ่งเห็นของพี่ซาร่า
ใช่ห้องห้องหนูสาวเยอะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ ปาขอบคุณค่ะปา
ได้ได้ห้องนั้นอ่ะพี่มาซักฝุ่นไหม เออไอ้
ห้องนั้นอะ
ผมไม่น่ารักเหรอคะพี่พี่
อย่าเพิ่งดีชงก่อน
พี่ครับ
เออผมไม่น่ารักหรอครับ ขอบคุณค่ะอ้าวน้องเบสพี่เอ็มสวัสดีนะคะ
พี่ซีนไลฟ์ แนวไหนล่ะคะแบบว่าสไตล์การไลฟ์
นั่งเมาท์มอยอ่ะแล้วก็นั่งกินขนม
น้องเบส
เหมือนกันป่ะนั่งนั่งเมาท์มอย
อืมน้องมอย
สวัสดีครับ
คนใส่เซ็กซี่
เออแล้วทำไมเราบอกน้องเบส เหมือนรู้จักน้องเบสจากห้องไอติม
ฮะ
ใส่เซ็กซี่ ไหนสักหนึ่ง step มา ตื้อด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 ื้อ
พอแล้วพอแล้ว
ตื้อดื้อดื้อ
no no no
พี่เบลูก้าสวัสดีค่ะน้องเบสเอง
เดี๋ยวจะเลือดกำเดาไหลกัน
น้องเบสผิดฝั่งหรือเปล่า
ทั้งห้อง
น้องเบสผิดฝั่งหรือเปล่า
ครับน้องเบส น้องเบสครับ
เออนี่ถ้าพี่เต้นก็คือยุดยุดหนีออกจากห้อง
<laughs> คุมด้วยฟูสายหนีบ <laughs> หนีบจมูก
หนีบจมูก
หนีบจนพี่โอทนไม่ไหวต้องออกจากห้อง
อะไรคือหนีบจมูก อ๋อพี่ต๊อบสวัสดีครับ
พี่เคยดูสายเซ็กซี่ไหมเขาจะแบบหนีบหนีบกันนะพี่เคยเห็นนะ
เฮ้ยห้องเราคุยกันได้นะเงียบจัง เขินเลย
พี่ฟูสวัสดีค่ะ
อ๋อ หนึ่งหนีบ
ใช่ หนีบหนีบแต่ว่าอันนี้พวกหนูก็มีหนีบนะคือเขาไอ้คุมถ้วยฟูก็มีหนีบแต่มันหนีบแบบเนี้ย
หนีบไม่ได้ทำทำจมูกมา อ๋อหนีบได้นิดนึง
มีแต่คนปัญญาอ่อนหนูปวดหัวมากเลยตอนนั้น
วีเจคลิปลุกไหนลุก
อ๋อ
เฮ้ยเฮฮาออก
พี่ซีนเป็นวีเจคีปลุก เอาแบบคีปลุกโอเค
เป็นคนเรียบร้อย ก็แย่แล้ว ก็แย่แล้ว
<laughs>
สวัสดีครับ คลิปลุกอุ่มเจาะ รู้จักอุ่มเจาะปะ อุ่มเจาะ
อุ่มจอคืออะไรอ่ะพี่พี่
กลุ่มอุ่มอุ้ยไม่รู้จักอุ่มเจาะ อุ่มเจาะคือการยิ้มแบบ ยิ้มแบบ ยิ้มแบบ
ไม่รู้จักอ่ะอ้าวอ้าว
ยิ้มจะยิ้ม ไป search อุ่มเจาะอุ่มเจาะ ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าอะไรนะ อุ่มเจาะ
อรุ่มเจาะ
อารมณ์เจาะ
ลอง search ดิจะมีสัตว์น่ารักน่ารักอุ่มเจาะเยอะ
พี่คนนี้พี่เลี้ยงแมวป่ะพี่ซีเลี้ยงแมวไหมคะ
ขอบคุณนะคะป๋า เลี้ยงค่ะนอนอยู่
อุ๊ยพี่ซี
รู้ได้ไงอ่ะ
อ๋ออุรุมเจาะยิ้มแบบหุบยิ้ม
เออยิ้มแบบอุ่มๆอ่ะนี่นอน
เนาะพี่เกิ้งสวัสดีค่ะ เฮ้ยนอน
นิ้ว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 
นอนชื่ออะไรคะ
นิ้ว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 
รับฝากเลี้ยงเพิ่มไหมครับไอเบส
น้องชื่อหมูกี้
มุกี้
น้องชื่อหมูกี้ค่ะน้องเพิ่งสี่เดือนเอัง
นอนน่าร ก
น้องเพิ่งสี่เดือนเอง
กูว่ากูว่าเนี่ยอาปังอาปังน่าจะชอบอาปัง
แมวน่ารัก
น้อง
น้องไม่ตื่น
น่ารัก แมวน่ารัก
น้องเท่าไหร่ครับใจร้ายทำไมถามค่าตัวน้อง
อยากเป็นแมวของพี่
อย่าฟังลูกอย่าฟัง ไม่ฟัง
น้องน่ารักมากเลยครับ อยากเป็นแมวของพี่ซีนะคะ ดีครับเงี้ยว
น้องสกติดครับ
โชกี้อันนี้ห้ามกินโชกี้อันนี้กินไม่ได้โชกี้จะถามราคาเพื่อที่จะเอาไปกินไม่ได้โชกี้อันนี้กินไม่ได้โชกี้
เนาะ เออจะกินแมวไม่ได้นะ
<laughs> มีอะไรน่ารักแมวใช่ไหมน่ารักอะ
กวักเรียกของขวัญแล้วเออ ขอขอกิ้งกือหน่อย
แมวใช่ไหมน่ารัก เอ้ยอยากเอาแมวมาล่อนะครับ
ขอกิ้งกือหน่อยมัน
เอ้ยพี่ป๊อป
ขอกิ้งกือหน่อย
ไหนว่าหงายหมดแล้วไง ขอบคุณครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะพี่ตวสวัสดีค่ะคุณตว
น่ารักตลอด
พี่เอาพี่บอยขอบพี่บอมขอบคุณนะคะอยากเป็นแมว
อยากเป็นแมวจัง มีมีคนเจ้าชู้
เงี้ยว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  เงี้ยว กำลังจะงอกแมวอีกตัวด้วย
มันท้องหรือว่าพี่ซื้อเพิ่มค่ะ
ซื้อเพิ่มแล้วก็มีกระต่ายอีกสองตัว
รักสัตว์เหรอ โห
เป็นคนรักสัตว์ ขอบคุณค่ะป้า
หนูไม่กล้าเลี้ยงอะไรเลยอะเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยทุกวันเนี้ย
แมวน่ารัก โอ้ทุกวันนี่ทุก ไม่ทุกวันนี้บีโก้เอาบีโก้มาเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงสัตว์
<laughs> เอาไปเลี้ยงน้องแมว
ขอบคุณค่ะแมวน่ารักกว่าคน
ผมเป็นเฮียรักไหม พี่มาถามว่าผมเป็นเฮียรักไหม
ใช่สิเราไม่ใช่คนในใจเธอนี่แกง เคยปล่อยค่ะมันเล่นกันไม่ไม่กัดกัน ไม่กัดไม่กัด
อื มพี่อาตีสวัสดีครับ
สวัสดีอยู่ฝั่งโน้นด้วยนะคะฝากกดติดตามเราสองคน
กดติดตามด้วยค่ะ
แฟนคลับตัววุ่นสวัสดีค่ะใครเอ่ย แมวว่าน่ารักแล้วเจ้าของแมวน่ารักกว่าอุ้ย
มีมีย้ายฝั่งทันไหมครับครับพี่อาตี
เขิน ย้ายฝั่งทันไหมครับอุ้ยแวะมาได้นะคะอุ้ยล้อเล่น
เอ้ยน่ารักชอบเลย
เอาหมูสับมาหน่อย เออของพี่เป็นตระกูลหมู
ก็คือรัก
อาจีมาทางนี้เลยครับพี่อาจีเอ้ยแต่คุณชื่อพี่อาจีนะ
เคยเห็นไหมคะพี่อาตีน่าน่าจะเคยเห็นกันเยอะอยู่
อาจี เหมือน เคยเห็นเล่นกับกระดิ่งอะ
พี่ เฮ้ยพี่อาตีเขารู้จักด้วย
เคยเห็นเล่นกระดิ่ง
น่า
ขอบคุณนะครับ
เขาน่าจะไปหลายๆที่อยู่พี่อาตีอ่ะ น่าจะเที่ยวหลายที่อยู่คนดังว่ะเออโอมสวัสดีค่ะ
คนดังคนดัง
เทพดิ่งขยันเล่นกระดิ่งมากอาตีคนดังอ่ะเนอะ
หนูเก็บแฟมนะป้าหนูเก็บแฟมอ่ะ
กระดิ่งเรื่องลือ
ใช่ใช่เคยเห็น เคยไปห้องห้องวีเจสาวๆก็จะเห็นพี่พี่จีเอาแหละ กระดิ่งมาแล้ว คนดังอ่ะเนอะเออ
ค่ะ
ดังไม่ไหว ตอนนี้ยังทันมาไวๆเดียวเดียว
ขอบคุณค่ะพี่
เขินใครเจ้าแก๊ง
ไอปังสองปะเนี่ย สามอันสามอัน
สวัสดีนะคะ มีส้มเยอะจังอ่ะ
ยื้อ
ว้า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกค น
ไหนบอกกิ้งกือ
ขอบคุณค่ะเย้
ไหนบอกกิ้งกือโอ้ยแกงแกงขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ทุกคน เย้ดีใจด้วยนะคะพี่ซี่
สวัสดีค่ะเย ดีใจด้วยนะโอ้ยนิดสูสี
โอ้สี
อ้าว ไม่ไม่รู้ โตทันกิ้งกือ
โตโต
อุ้ยไม่รู้ อุ้ยไม่รู้ว่าจะมาทั้งสองคนแกล้งไหนบอกไม่มี บางกรบางบุตรเฮ้ยมันขึ้นต่อแล้วทีหลังมันขึ้นต่อแล้วแคปไปแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณยุฝั่งนู้นนะขอบคุณน้องเฟิร์น
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ซีนะคะขอบคุณยูฝั่งโน้นด้วยนะคะ
เอ้ยเราแคปยังแคปยัง
เรียบร้อยค่ะอัดจอไว้
แคปไหม
อัดจอไว้
โอเค
โอเค
บายบายนะเดี๋ยวว่างๆแคปไว้เข้าไปหา
บ๊ายบายค่ะ แคปก่อน
ค่ะ แคปแล้วแคปแล้ว
แคป
เอาแคปไม่แคปงงแล้วเนี่ย
โอ้บ๊ายบาย
บายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ